ผู้ชายคนไหน
อ่า เราต้องการหนุ่มหล่อ หล่อไหมหล่อไหมอ่ะสัมภาษณ์หน่อยโสดไหมคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับโสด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 
โสดใช่ไหมอ่ะ
โสดพร้อมเซลล์
น้ำหอมที่วางอยู่ตรงนี้ น้ำหอมที่วางอยู่ตรงนี้พี่ต้นชอบกลิ่นไหนมากที่สุด
ถ้าซื้อให้ผู้หญิงเหรอหรือว่าซื้อใช้เอง
ใช้เอง
อ๋อ
อ่ะเวลาไปเที่ยวกลางคืน เวลาไปเที่ยวกลางคืน ฉีดกลิ่นไหน พี่ต้นจะเลือกกลิ่นไหนบนโต๊ะนี้
ถ้ากลางคืนเนี่ยผมผม
เออเพราะว่าผู้ชายอ่ะ ลูกค้าหนุ่มๆอ่ะเขาชอบถามว่าน้ำหอมกลิ่นไหนที่แบบว่าฉีดแล้วผู้หญิงเหลียว
เหลียวหลังเหรอ
ใช่
เหลียวหลังเลยนะ
แบบ คิดว่าฉีดแล้วแบบฉีดออกฉีดแล้วแบบผู้หญิงต้องเหลียวอ่ะ ต้องได้ต้องได้ต้องได้ผู้หญิงอ่ะ
อ๋อ ต้องได้ต้องจบเลยใช่ไหม
อ่าอ่า
ถ้าถ้าต้องได้ต้องจบเนี่ยสำหรับผู้ชายถ้ามีความเป็นเป็นเพย์บอยนะเป็นเป็นเพย์บอยเป็นที่รู้สึกว่าแบบ
อ่า อ่า
เพย์บอยแบบ dark dark หน่อยเนี่ยนะผมผมแนะนำเลยว่า
อ่า
อันนี้คือเราก็รู้อยู่แล้วว่าตัวนี้มันคือ
top ไฟว์ ของโลกอ่า
top five อยู่แล้ว top five อยู่แล้ว
top ไฟว์ ของโลก Bleu de Chanel อ่ะพี่ต้นว่า
ใช่
Bleu de Chanel Bleu de Chanel เนี่ยเป็นน้ำหอมที่ขายดีที่สุดของร้านเลย
ใช่
เนี่ย
เนี่ย
อันนี้เป็น อี ดี พี ด้วย อ่ะ อันดับสองอ่ะที่วางอ่า
อันดับสองเหรออันดับสองถ้าผม
ผู้หญิงเหลียวอ่ะ
ผู้หญิงเหลียวนะ
อ่า
ถ้าคุณ
ใส่ dark ใส่ dark มาเอง
สาย dark มังบรัง
Montblanc Explorer นี่ก็เป็น อี ดี พี นะ
ใช่
อ่ะ อันดับสาม
ถ้าอันดับสามเหรอ
อ่าที่อยู่บนโต๊ะเนี้ย
ถ้าอันดับสามเนี่ยอ่ะ ตรงนั้นเลยตรงนั้นเลย
อันนี้เหรอ Extreme
Extreme
Extreme อ่า Chanel Allure Extreme
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมอ่า เนี่ยอ่าสามอันดับนะคะ พี่ต้นบอกว่า
top three
อ่า top three นะคะสำหรับน้ำหอมที่แบบว่า ผู้ชายฉีดแล้วผู้หญิงเหลียวแน่นอน อ่านะคะ ได้เมียกลับบ้าน อ่าได้เมียกลับบ้าน อันดับที่หนึ่งนะคะ ได้เมียกลับบ้านอันดับที่หนึ่งคือ Bleu de Chanel Eau de Parfum
อืม
ได้เมียกลับบ้านอันดับที่สองคือ Montblanc Explorer
อ่า
ได้เมียกลับบ้านอันดับที่สามคือ Chanel Allure Homme Sport Extreme อี ดี พี นะคะ
อ่า
อ่า นี่คือพี่ต้นบอกนะ ก็มีหลายครั้งนะที่แบบว่าพูดหนุ่มๆอ่ะก็จะถามว่าเฮ้ยน้ำหอมกลิ่นไหนอ่ะที่แบบฉีดแล้วแบบสาวแบบสาวต้องเหลียวอะไรเงี้ย
ครับ ต้องเหลียวต้องเหลียวต้องเหลียวถูกเพราะว่า
อ่าติดนะ
แล้วก็อย่างเนี่ยน้ำหอมเนี่ยเวลามันมันมันอยู่ในที่ที่เป็นอย่างเช่นเราไปผับใช่ป่ะผับเนี่ยมันจะเป็นแบบสเกลที่มันค่อนข้างเล็กใช่ป่ะ
อ่า
แล้วทีเนี้ยความเบียดความสีกันเนี่ยมันจะทำให้กลิ่นมันจะฟุ้งขึ้นมาแล้วก็นอกจากที่เราบอกไปเมื่อกี้มันจะมีความฟุ้ง
อืม อ่าฟุ้ง
อ่าฟุ้งแล้วบอกว่าแบบเฮ้ยเตะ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 กลิ่นเขาจมูกแล้วบอกเฮ้ยพี่ฉีดอะไรมา
อ่า
อ่ะบางทีเขาอาจจะไม่ถามโดยตรง
แล้วเวลาแบบเวลาที่อยู่ในผับนี่เหงื่อเราออกด้วยนะความร้อนเราออกกลิ่นมันก็จะยิ่งหอมนะแต่ว่าลักษณะพิเศษแบบนี้มันเฉพาะตลาดยุโรปนะ
ถูก ถูกถูก อ่า
ใช่ไหมมันจะมีแบบตลาดของปลอมที่ฉีดครึ่งขวดแล้วมันก็ไม่ฟุ้งไม่หอมนะ
ใช่ ยัง
ลูกค้าคนนี้บอก
ยังมีของปลอมด้วยเหรอ
<laughs> แต่ร้านเราคือของแท้ไงเราจะบอกว่า
ถูกถูก
ลักษณะพิเศษที่เวลาที่โดนเหงื่อแล้วมันฟุ้งแล้วมันหอมแล้วมันเตะจมูกขึ้นมาเนี่ย ตลาดยุโรป
อ่า
แต่ถ้าเป็นของปลอมอะประสิทธิภาพนี้ไม่มี
ใช่ใช่
มันหายไปตั้งแต่ชั่วโมงแรกแล้ว Bleu de Chanel ของปลอมลูกค้าบอกว่าฉีดยังไงก็ไม่หอม เออฉีดยังไงก็ไม่หอม
เขาฉีดน้ำเปล่าเหรอ
ชั่วโมงที่หนึ่งมันหอมชั่วโมงที่หนึ่งแล้วมันก็หายไปเลย Bleu de Chanel Eau de Parfum อ่าลูกค้าก็มาเล่าให้ฟังตลอด
อืม
ลูกค้าก็มาเล่าให้ซันนี่ฟังตลอด อันนี้ตัวพ่อ อันนี้ตัวพ่อนะคะ ฟังพ่อนะคะ อ่ะพี่วารุณีอ่ะพี่วารุณี